Bang of the Month ศิลปินฮิตเปรี้ยงประจำเดือน
สวัสดีครับ ผมตู่ ภพธรครับ ก็เป็น Christmas baby นะครับ ก็คือเกิดวันที่ 25 ธันวาคมนะครับ โตมาในเมืองไทยจนถึงอายุประมาณ 13 แล้วก็เดินทางไปต่างประเทศไปอยู่ที่นั่นประมาณ 12 ปีได้ครับ ผมเข้ามาในวงการบันเทิงเริ่มจากร้องเพลงกลางคืนนะครับ ตอนที่อยู่ที่ LA ก็คือจะเป็นร้านอาหารที่เด็กไทยเขาไปเที่ยวกันเยอะ แล้วก็จะมีนักแต่งเพลงที่เป็นเพื่อนของพี่บอยอีกทีหนึ่งเขามาทานที่ร้านแล้วเขาก็ชอบ แล้วก็ชวนไปทำงานในห้องอัดด้วยกันนะครับ แล้วก็จะเริ่มมีการแนะนำใครไปที่นู่น พี่นพพรชำนิไปที่นู่นก็จะให้ผมไปช่วยร้องประสานบ้าง พี่บอยกับพี่พงษ์ไปก็ให้ผมไปช่วยร้องประสานบ้างจนเริ่มได้มาอัดเพลงกับพี่บอยครับ แนวเพลงที่ผมถนัดผมไม่แน่ใจนะว่าผมทำตรงนั้นได้ดีที่สุดหรือเปล่า แต่เป็นสิ่งที่ทำแล้ว happy ที่สุดก็คือร้องเพลงแนว R&B แนว soul แนวอะไรเงี้ยครับ รู้สึกว่าร้องพวกนี้แล้วสนุกที่สุด
โปรดเปิดใจให้กันอีกสักครั้ง อย่าทำกับฉันเหมือนคนห่าง
เราคิดว่าพรสวรรค์เนี่ยมันคือความชอบ มันคือรู้ว่าเฮ้ย เราทำนี้แล้วเรา enjoy แล้วเราก็ทำมันเราก็จริงจังกับมัน มีความสุขกับมัน แล้วมันก็จะส่งออกมาให้คนเห็น ว่า คนนี้เขาทำได้จริงๆ มันเป็นแนวทางของเขาจริงๆ ผมโชคดีที่ผมเจอตรงนั้นตั้งแต่เด็กฮะ9 ปีกับการเป็นศิลปินในวงการนี้นะครับ ผมว่าให้ประสบการณ์อะไรเยอะครับ ให้รู้จักอดทน ให้รู้จักการเป็นคนถ่อมตน แล้วก็มันทำให้ผมเรียนรู้ที่จะคอยเตือนตัวเองบางทีว่าไม่เหลิงไปกับชื่อเสียงนะ เราไม่ take advantage เราไม่เอาเปรียบในหน้าที่การงานของเรากับคนอื่นที่เข้ามาในชีวิตเราอะไรเงี้ยครับ ผมทำงานตรงนี้ผมว่ามันผ่านช่วงที่มันแย่ก็คืองานมันไม่เยอะไม่เป็นที่รู้จักช่วงที่ไม่ได้ทำอัลบั้มมันให้เรารู้จัก อดทนแล้วก็ให้เราเรียนรู้ว่าถ้าเราอยากได้อะไรจริงๆนะต่อให้เราจะล้มเหลวแค่ไหนถ้าเรายังไม่เลิกล้มความตั้งใจที่เราอยากจะทำมันฮะมันจะพาเราไปถึงได้สักวันหนึ่ง ตั้งแต่ทำงานมา moment ที่ประทับใจที่สุดน่าจะเป็นคอนเสิร์ตแรกๆฮะที่เคยเล่น พี่บอยเคยไปอเมริกาแล้วก็ให้ผมเป็นนักร้องประสานคอนเสิร์ตนั้นเป็นคอนเสิร์ตฟรีจัดให้กับ ชาวคริสเตียนที่อเมริกาพี่บอยเป็นคริสเตียนแล้วก็ คอนเสิร์ตนั้นเนี่ยมีนักร้องไป ได้แค่2คน รวมพี่บอยอีกเป็น3คนก็คือพี่ปู้อัญชลีเค้ก B5 แล้วก็พี่บอยนะฮะนักร้องน้อยมากแล้วก็คอนเสิร์ตเนี่ยเป็นคอนเสิร์ตที่ค่อนข้างยาวเขาก็เลยคิดว่า ให้น้องๆช่วยกันร้องสักเพลง2เพลงแล้วกันน้องๆที่ประสานอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ผมได้ร้องคู่กับพี่ปู้อัญชลีห่างไกลเหลือเกินครับเพราะว่าเราห่าง ไกลกันเหลือเกิน คิดถึงแต่เธอนั้น เฝ้าแต่นับให้ถึงวันที่เรานั้นได้พบกันเราช่างห่าง ไกลกันเหลือเกินฉันเองก็ไม่รู้ ว่าเมื่อไรจะได้พบ เธอ มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากครับผมว่าไม่น่าจะมีอะไรท็อปอันนั้นแหละอยากจะบอกอะไรถึงแฟนคลับและทุกคนที่รักผมนะครับขอบคุณมากๆนะครับการที่นักร้องคนหนึ่งจะอยู่มาได้เป็นระยะเวลานานเท่านี้นะครับเหตุผลเดียวคือมีแฟนเพลงที่น่ารักคอยสนับสนุนอยู่ตลอดเวลานะครับหลายช่วงที่งานเราไม่ได้สม่ำเสมอแต่เขาก็ยังคอยเป็นกำลังใจและคอยติดตามแล้วก็รอคอยผลงานเรามาตลอดก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับขอบคุณครับ
Bang of the Month ศิลปินฮิตเปรี้ยงประจำเดือน